ที่จริงแล้วทุกศาสนานี่มีความจำเป็นต่อมนุษย์ ทุกศาสนาสอนให้มนุษย์ เป็นคนมีศีลมีธรรม มีอริยะมีวัฒนธรรม ใช้ชีวิตที่เป็นสุข บ่ให้เบียดเบียนกัน ทุกศาสนามีความจำเป็นต่อมนุษย์ เพราะมนุษย์ประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าเฮามีอริยธรรม มีศาสนา มีชีวิตที่สูงส่ง บ่เบียดเบียน ชิงแย่งกัน ทุกศาสนามีเป้าหมายสูงสุดก็คือช่วยให้สัตว์โลกพ้นทุกข์ คำสอนที่เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ ต้องบ่ถูกนำไปใช้ก่อทุกข์ ผู้สอนเพื่อให้โลกพ้นทุกข์ ต้องบ่เป็นผู้ก่อทุกข์แก่โลกเสียเอง ถ้าจะกล่าวถึงด้านพุทธศาสนา พระพุทธองค์เพิ่นเห็นว่า ทางเดินของโลก จำเจออยู่กับการเกิดแก่เจ็บตาย จึงทรงแสวงหาเส้นทางที่พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย เส้นทางสายนี้ยากที่มนุษย์ทั่วไปจะเข้าใจได้ ยากที่มนุษย์ทั่วไปจะกล้าคิด เพราะเหลือวิสัยที่จะค้นหา หมดความพยายามที่จะหาทางออก ทั้งที่ทุกชีวิตก็กลัวความแก่ สะดุ้งต่อความเจ็บ ผวาต่อความตายกันทั้งนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ปุถุชนมีคือกันนั่นก็คือ รักการเกิด แต่เกลียดชังความแก่ความเจ็บและความตาย แปลว่า รักแต่เหตุแต่เกลียดชังผล มนุษย์เฮามักเจออยู่แบบนี้ นอกจากเป้าหมายสูงสุดดังกล่าวมาแล้ว พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนวิถีชีวิตที่เป็นพื้นฐาน ในการอยู่ร่วมกันนั่นก็คือ ให้มนุษย์มีเมตตา ให้มีการอภัย และรักสันติอันเป็นเหตุให้เกิด ความร่มเย็นในสังคมเฮา พระพุทธศาสนาของเฮา ได้ตรัสสอนให้มนุษย์มีเมตตา ให้มีความรัก ให้มีการอภัยซึ่งกันและกัน ให้รักสันติ บ่ให้โกรธบ่ให้เกลียดบ่ให้อิจฉากัน พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ดีแล้ว และพระพุทธศาสนาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ใช้ระยะเวลามา 2,500 กว่าปีที่ผ่านมา พวกเฮาชาวพุทธต้องซอยกันรักษา ให้มีเมตตา ให้มีการอภัย และรักสันติ โลกร้อนด้วยเปลวเพลิง ราคะ โมหะ โทสะ โกรธเกลียดเคียดแค้นกำลังโหมกระหน่ำซ้ำเติม ฉะนั้นแล้วมนุษย์จึงเรียกร้องให้เฮามีเมตตา มีการอภัย ให้รักสันติ รักพี่รักน้องบ่โกรธบ่เกลียดกัน เฮามองคนมองออกไปทางนอก มองด้วยความอิจฉา มองด้วยความโกรธ มองด้วยความเกลียดแค้น เพิ่นว่ามองด้วยขาดความเมตตา ขาดการให้อภัยซึ่งกันและกัน จึงทำให้โลกขาดสันติสุข พระพุทธศาสนาพร่ำสอนเรื่องนี้มานานกว่า 2,500 กว่าปี ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญของชาวพุทธที่จะหันมาซอยกัน ให้เฮามีศีลมีธรรม ให้เฮามีความรักความเมตตา มีการอภัยซึ่งกันและกัน พระพุทธศาสนากำลังกลายเป็นศาสนาที่โลกหวังเพิง เพราะทุกคำทุกบรรทัดฐาน ที่พระพุทธองค์ <coughs> ทรงสอนให้คนยุติการเบียดเบียน บ่แม่นว่ายุติการเบียดเบียนคนอื่นเท่านั้น แม้แต่การเบียดเบียนเจ้าของเองก็ให้ยุติด้วย พระพุทธองค์ทรงสอนให้มองศัตรูภายใน คืออำนาจแห่งราคะ โทสะ โมหะ คือศัตรูตัวฉกาจที่สุด และซ่อนอยู่ในตัวของเฮา หรือว่าในใจของเฮา การมองผู้อื่นเป็นศัตรูก็คือการสร้างความเดือดร้อนทั้งเขาและตัวเฮา เพราะผู้ถูกกล่าวหาก็จะกล่าวหาเฮาตอบคือกัน ผู้ถูกทำลายก็จะหาทางแก้แค้นโต้ตอบ แต่ถ้ามองเห็นศัตรูในตัวเฮาได้ทุกอย่างก็จบ บ่ต้องไปกล่าวหาผู้อื่นให้เกิดศึกสงคราม สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนตรงกันข้าม ก็คือทรงสอนให้เฮาเสียสละความสุขของเฮาที่มีอยู่ให้กับผู้อื่นมีความสุขมากกว่าตน การคิดเช่นนี้เรียกว่าคิดบวก มนุษย์เฮาต้องจับผิดตัวเอง ส่วนคนอื่นให้จำถูก มองหาความผิดตัวเอง ให้มองเข้าหาตนเอง แต่ถ้าจะมองไปที่คนอื่น ต้องมองและค้นหาความถูกของเขาให้พบ ด้วยเหตุนี้เองพุทธองค์ ด้วยเหตุนี้คำสอนของพุทธองค์จึงเป็นแสงสว่างของโลก เพราะเป็นคำสอนที่เน้นให้คนมองบวกมองดี ยุติการมองร้ายซึ่งกันและกัน พระพุทธศาสนาจึงเป็นคำสอนที่โลกหวังเพิง เป็นคำสอนที่จะสามารถยุติการเข่นฆ่าพยาบาทเบียดเบียนกันได้ นี่เพิ่นจึงบอกไว้ก็เลยเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง การมองศัตรูแท้ๆก็คืออยู่ในใจของเฮา ความคิด ความโกรธ ความอาฆาต ความพยาบาท พระพุทธองค์บ่ได้สอนให้พุทธศาสนิกชนทำความชั่วเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ่ได้สอนให้เรียงอ้อนวอนบวงสรวง ทรงสวยบูชายัญประหัตประหารชีวิตกัน เพื่อประจบสอพอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่หากสอนว่าผู้ใดทำชั่วผู้นั้นจะได้รับผลชั่ว ผู้ใดทำดี คิดดี พูดดี ผลความดีก็จะผลิตขึ้นต่อเขาเช่นนั้น บ่มีผู้ใดสิมาไถ่บาปกรรมนั้นได้ จากเขาได้ บ่มีอำนาจบันดลบันดาลใดที่จะกลับดำให้เป็นขาวได้ มนุษย์ล้วนแอบอ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ้นที่มาแอบแฝงมาบอกกล่าวกับปุถุชนให้หลงผิดหลงถูก